สวัสดีคนราศีตุลด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคนราศีตุลทุกคนจะสบายดีมีความสุขกันนะคะ เรามาดูกันว่าข้อความด่วนในเดือนกันยายนของคุณคือเรื่องอะไรกันค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ตาขอเช็คพลังงานคนราศีตุลกันก่อน ใครจะไปต่างประเทศแล้วรอเงินอยู่คะ หรือเปล่า หรือคุณรอคอยการเดินทางความชัดเจน รอคอยเรื่องของข้อเสนออะไรบางอย่าง อยู่ หรือบางคนน่ะไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว อยากเดินออกมา อยากจบ อยากจะเป็นอิสระจากตรงนี้ อาจจะเป็นเรื่องของการงาน ความคิดเกี่ยวกับตัวบุคคล หรือบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเส้นทางที่คุณรู้สึกว่าคุณเลือกแบบนี้ คุณอยากจะไปแบบนี้ คุณรู้สึกว่าคุณโอเคกับแบบนี้มากกว่า เช่น คุณรู้สึกว่าทำงานในประเทศอะมันได้เงินน้อยอะอยากจะมีความมั่นคงมากขึ้นก็เลยอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศก็ได้หรือ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศคุณอาจจะมีความคิดบางอย่างเกี่ยวกับบริษัทที่แบบอยากทำงานบริษัทที่มันเป็นต่างชาติเพราะคุณรู้สึกว่า มัน คุ้มค่ากับเงินคราวนี้สิ่งที่ตาเจอก็คือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยากทำงานบริษัทให้มันแบบได้เงินเยอะๆใช่ปะ จีนกับ ญี่ปุ่นน่ะเราไม่พูดถึงบริษัทอื่นๆนะ เอาจีนก่อน ส่วนใหญ่ที่ตาเจอก็คือว่าจีนอาจจะแบบ ใช้คุณคุ้มอะ เดินไปเข้าห้องน้ำก็ยัง ไปเข้าไม่ได้ บางคนที่ตาเจอคือ เขาป่วยเลยอะทำงานกับคนจีนนะคะเพราะว่าเขาใช้งานคุณหนักมากจริง แต่ให้เงินเยอะไหมให้เยอะ เหมือนญี่ปุ่นเหมือนกัน ญี่ปุ่นก็คือแบบถ้าเป็นญี่ปุ่นในไทยนะญี่ปุ่นในไทยนะทุกอย่างนี่คือในไทยนะคะ เขาจะ ทำโอสิทำโอสิไหนใครที่เป็นทำบริษัทญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยมาเล่าให้ตาฟังพิมพ์มาหน่อยสิว่าจริงไหม คราวนี้เนี่ย มันมีความ รู้สึกบางอย่างจากที่ไพ่ขึ้นนะคือว่า หรือคุณอาจจะมีการวางแผนชีวิตของคุณถ้าคุณเกษียณแล้วถ้าคุณอยากทำฟรีแลนซ์ถ้าคุณอยากมีอาชีพอิสระ คุณจะทำยังไงดีนะเพื่อให้คุณได้เงินที่มั่นคงเพื่อให้คุณได้เงินที่มันแบบมันใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าฉันไปทำอาชีพเนี้ยแล้วฉันจะมีเงินมาจ่ายหนี้บ้านหนี้รถไหม นะคะ คุณเหมือนกับรอสารบางอย่างรอคอย บางอย่างเพื่อให้ไปต่างประเทศก็ได้นะเพราะตาเห็น The World เมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เส้นทางบางอย่างมันอาจจะยังไม่ชัดเจนแล้วคุณกำลังรอสารบางอย่างรอคอยบางสิ่งบางอย่างหรือ อาจจะไม่ได้รอแต่ว่ามีการวางแผนอยากจะออกจากตรงเนี้ยอยากจะไปที่ใหม่อยากจะไปสมัครงานที่ใหม่ก็เป็นไปได้บางคนอยากจะทำฟรีแลนซ์แต่ว่ามี safe zone คือถ้าใครที่อยากทำฟรีแลนซ์แต่มี safe zone คือการที่ คุณได้เงินจากงานประจำอะ มาตลอดแล้วคุณแบบเฮ้ยฉันอยากออกมาทำฟรีแลนซ์ วิธีการของตาที่จะแนะนำก็คือว่าคุณอาจจะ หางานที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ fix เวลาจริงๆอะ5 โมงเด้ง6 โมงเด้งอย่างเงี้ยค่ะ มาทำ ไปทำแบบนั้นก่อนเพื่อให้คุณมีเวลาหลังเลิกงานไปทำฟรีแลนซ์ของคุณให้มีฐานลูกค้าให้มากขึ้นเพราะตาก็ทำแบบนั้นเพราะตาเป็นคนที่ ต้องสร้างรากฐานก่อนถึงจะกล้าออกจากงานประจำเพราะตารู้ว่าตามี safe zone คืองานประจำมีเงินจากงานประจำช่องทางเดียวเพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครอยากจะออกจากงานแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมี safe zone แบบที่ตาเป็นอาจจะต้องหางานที่มีเวลาก่อน แล้วหลังจากนั้นน่ะ คุณจะได้ออกมาเต็มตัวแน่นอนค่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาแบบ นี่ฉันไม่ได้มี safe zone นะฉันออกได้เลยอะไรเงี้ยออกมาเลยออกมาฮิวใจก่อนถ้ามันไม่ไหวแล้วนะคะอันนี้คือพลังงานของคนราศีตุลนะคะ ของคนแบบกลุ่มใหญ่ๆนะคราวนี้เรามาดูข้อความด่วนในเดือนกันยายนที่คนราศีตุล จะต้องรู้เอาไว้เลยค่ะคืออะไรคะ ถ้าคุณยังฝืนอยู่ที่เดิม สิ่งที่ไพ่บอก ถ้าคุณยังฝืนอยู่ที่เดิม อยากจะออกนะแต่ไม่กล้าออกอะคุณตาแบบเนี่ยตรงนี้มันก็ดีนะหัวหน้าก็ดีหรือเพื่อนร่วมงานก็ดีแต่แบบงานมันหนักมากเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณฝืนอยู่ที่เดิมคุณจะเจอกับบางอย่างที่เจ็บปวดหรือว่ามันจะต้องมีความคิดบางอย่าง ที่คุณจะต้องอยากจะย้ายอะ มันจะเจอกับเรื่องบางเรื่องที่มันแบบ โคตรเหนื่อย โคตรหนัก อันนี้เรื่องงานก่อนนะ ถ้าสมมุติคุณบอกตาว่า ไม่ใช่เรื่องงาน ตามองเห็นอีกอย่างนึงก็คือเรื่องความรัก ถ้าคุณฝืน กับความรักที่มัน toxic แล้วคุณเป็นคนที่ให้เขา ฝ่ายเดียว คุณคือ empath อะหรือเป็นคนที่ให้ยอมคนอื่นหรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาคือ narcissist ยกตัวอย่างนะ ฉันไม่ผิดฉันไม่ยอมแล้วคุณต้องการให้เขาอยู่ในชีวิตอันนี้แต่ยกตัวอย่างนะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ คุณจะเจอความเจ็บปวดความเหนื่อยความหนัก ความทุกข์ แล้วคุณก็อยากจะไปอยากจะมอบอิสระให้ตัวเองคุณอยากจะมีอิสระตัวตนของคุณอยากเป็น The Fool อยากให้มันจบอยากไปเริ่มใหม่อยากมีอิสระมากกว่านี้อยากมีความสุขมากกว่านี้อยากเริ่มต้นจากศูนย์ ไปได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะตาบอกเลยว่าคุณเปลี่ยนแปลงได้นะคุณเอาชนะได้แน่นอน ข้อความด่วนคือถ้าคุณยังอยู่จุดเดิมอยู่คุณยังฝืนอยู่ ตาขยายจาก4เหรียญเป็น10ดาบหมายความว่าถ้าคุณยังยืนยันจะอยู่ตรงนี้อยู่ยังเกาะติดอยู่กับตรงนี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นงานหรือว่าเรื่องอะไร สุดท้ายอะ มันจะจบ เพราะมันไม่ไหวแล้วอะ อะไรที่มันไม่ตรงกับจิตวิญญาณคุณตัวตนคุณ มันไม่ไหวแล้ว คุณก็จะต้องไป นะคะ อันนี้คือแถวแรกนะ ไม่ว่าจะคนเพื่อนร่วมงาน งาน หรือว่าใดๆ คุณจะรู้สึกเหนื่อยมาก คุณจะฝืนเป็น The Empress แบบ ฉันจะต้องเป็นคนใจดีอยู่ตลอดเวลา ฉันจะต้องเป็นแม่ ในกรณีของบางคนตามีความรู้สึกว่า บางคนน่ะ คุณพยายามจะมีบุตรหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่ได้ อะไรแบบนี้นะ บางคนนะคะ ถ้ามีบางคนที่เป็นแบบนี้ อยู่ๆก็พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา มันมีปิ๊งแวบขึ้นมา นั่นหมายความว่า ถ้าลองหมดทุกอย่างละ แล้วยังมีบุตรไม่ได้ คุณอาจจะลองไปขอบคุณ ร่างกายตัวเองดู แบบเฉพาะส่วน แบบที่คุณรู้สึกรักเขาจริงๆ ถ้าคุณอยากมีบุตรด้วยใจของคุณนะ ไม่ใช่อยากมีบุตรเพราะคนอื่นอยากให้มีนะคะ เราไม่มีสักทีอะ พยายามแล้วอะ คุณอาจจะต้อง ลองถอยออกมา ไม่ต้องพยายาม แต่บอกรักร่างกายตัวเองไปก่อน ร่วมกับการที่จะลองเรื่องอื่นก็ลองไป แต่ต้องบอกรักร่างกายตัวเองไปก่อน เพื่อให้บางสิ่งบางอย่าง มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณทำแบบนั้น โอเค คราวนี้มีเรื่องอะไรอีก ข้อความด่วนของคนราศีตุล โอเค จะมีการย้ายออกจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ จะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของเอกสารสัญญา การไปทำงานที่ใหม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาบางอย่างเกี่ยวกับจิตวิญญาณ หรือคุณอาจจะมี เสน่ห์มากๆในเดือนกันยายน หรือ คนอื่นอาจจะอยากรู้เรื่องของคุณค่อนข้างเยอะ ก็เป็นไปได้ หรือคุณกำลังดึงดูด การเซ็นสัญญาบางอย่างให้เกิดขึ้น การซื้อบ้าน การเปลี่ยนงาน นะคะ เซ็นเอกสารสัญญาซื้อที่ดินอะไรเงี้ยได้หมดเลย คราวนี้ถามว่าชีวิตเป็นยังไงในเดือนกันยา อาจจะต้องสู้เพื่อความสุขที่แท้จริง สู้เพื่อตัวเอง อาจจะมีคนที่เห็นต่างจากคุณ คุณอาจจะต้องไปงัดกับพวกเขา เช่นเอาแฟกต์บางอย่างไปตีหน้าพวกเขาประชุมเยอะ ต้องจัดการความวุ่นวายของชีวิต นะคะ ของคุณค่อนข้างวุ่นวาย แต่คุณก็จะต่อสู้ได้ดี เพราะคุณอยู่ในจุดที่คุณสู้มาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากที่คุณจะต่อสู้ไปข้างหน้า คราวนี้บางคนถ้าอยากเดินทาง เนี่ยมันจะมีการเดินทางเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศ หรือใครรอคอยการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนอยู่ เนี่ยคู่ของคุณ The Emperor คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารเป็นข้อความอะไรบางอย่าง แต่ตารู้สึกว่าอารมณ์ของคุณก็เป็นส่วนสำคัญ ในเดือนกันยายนคนราศี ตุลอาจจะมีความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์ค่อนข้างเยอะ หรืออีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นการตื่นรู้บางเรื่องมากขึ้น คำว่าตื่นรู้อาจจะเจอปัญหาบางอย่าง คำว่าตื่นรู้ก็คือคุณจะต้องเจอปัญหาบางอย่างเพื่อให้คุณพัฒนาหรือว่าก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง มันจึงต้องเป็นปัญหาหรือต้องเจอปัญหา นะคะ เพื่อให้คุณตื่นรู้นั่นเอง เพราะฉะนั้น ตารู้สึกถึงหนึ่งคืออารมณ์ของคุณต้องควบคุมให้ดี ต่อมาคือว่า อย่าไปหวั่นไหวให้กับสิ่งลบๆหรือขยะที่มันอยู่ ตามสื่อ ตอนนี้ตาเลิกเสพคลิปสั้นละ มันเลิกไม่ได้หรอก เอาเสพเฉพาะที่มีความรู้ คือต้องตั้งเวลาเสพคลิปสั้นเพราะมันไหลไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันทำให้เราขาดสมาธิ หรือ มันทำให้เรา มีโดปามีนขยะ บางคลิปอะนะ บอกก่อน แต่ว่าหลายๆคลิปก็ดี ดีแน่นอนนะคะ คราวนี้ระวังเรื่องอารมณ์เป็นหลัก แล้วก็ ตื่นรู้มากขึ้นจากปัญหาบางอย่าง อีกมุมหนึ่งก็คือว่าอาจจะมีการเริ่มต้นเซ็นสัญญาหรือเดินทางนะ ที่ตามองเห็นแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีความสุขกับเรื่องอะไร ความสุขของคุณมันจะเริ่มต้นขึ้นเรื่อยๆ เป็นการเริ่มต้นดีๆที่เกิดขึ้นในเดือนกันยายน แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นหรือเจอสิ่งดีๆ ตาคิดว่าคุณน่าจะเจอกับปัญหาบางอย่างที่คุณจะต้องแก้และผ่านมันไปให้ได้อย่างแน่นอนนะคะ อันนี้คือภาพรวม เรามาดูเรื่องการทำงานกันหน่อย ลงลึกเรื่องการทำงาน การงานของคนราศีตุลในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรคะ โอ้ เห็นไหม บางคนอาจจะต้องมีการไม่ไหวแล้วเว้ย เนี่ย ลาออก มันจะมีเหตุการณ์ที่มันทำให้คุณแบบ เจ็บปวดมากในเรื่องของการงานเกิดขึ้น แล้วคุณน่ะจะรู้สึกว่าคุณโทษตัวเองหรือคุณเป็นคนที่แบบ คิดว่าตัวเองไม่เก่งหรือว่าฉันไม่ดีพอหรือบางอย่างที่คุณน่ะ คิดถึงอนาคตที่มันไม่ดีแต่คุณคิดอยู่ในปัจจุบันขณะอะค่ะ ในเดือนกันยายนนะ เพราะฉะนั้นน่ะคุณคือ The Magician ที่จะสามารถที่จะ จัดการปัญหาทุกๆอย่างได้อยู่แล้วมันเหมือนกับว่ามันถ้าใครต้องเปลี่ยนงานมันเป็นจุดที่คุณจะต้องเปลี่ยนน่ะ มันต้องเจอความเจ็บปวดอะไรบางอย่าง การ ต้องเปลี่ยนมุมมองพลิกวิกฤตเป็นโอกาส เปลี่ยนจากความเจ็บปวดเป็นความรู้เปลี่ยนจาก ความคิดเดิมๆเปลี่ยนเป็นงานที่แปลกใหม่ขึ้นมีไอเดียมีความสร้างสรรค์เกิดขึ้น แต่ว่าก่อนที่มันจะเปลี่ยนได้นั่นหมายความว่ามันต้องเจอกับจุดอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเจ็บหรือมันจะต้องตื่นที่ตาบอกไปเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นน่ะลองมองในมุมที่มันดีๆ นะคะมันจะต้องเกิดเพื่อให้คุณเปลี่ยน พังบางอย่างก่อนที่จะเป็นภาชนะร่างกายของเราเวลาจะรับอะไรได้มากขึ้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้อง พังภาชนะเดิมก่อนเพื่อให้ภาชนะเราใหญ่ขึ้นเหมือนแก้วอะค่ะถ้าเราจะต้องรับอะไรบางอย่างแล้วแก้วน้ำมันเต็มอะแก้วน้ำมันต้องแตกก่อนเหมือนกันถ้าคุณจะได้รับสิ่งที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมอะไอตัวตนเก่าๆภาชนะเดิมๆของคุณก็ต้องเปลี่ยนไปเช่นกันเพราะฉะนั้น มองเห็นว่าการงานอาจจะมีบางคนที่อยากลาออกอยากจบแล้วไม่เอาแล้วคิดมากนะคะ แต่ก็ยังเห็นว่า บางคนก็ยังอยู่ที่เดิมก็ยังคิดมากอยู่แบบนั้นหรือบางคนอาจจะมีการวางแผนว่าจะไปเดือนไหนดีนะ หรือบางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าทำงานบางอย่างเพิ่มกว่าเดิม เป็นงานที่2งานที่3ก็ว่าไปนะคะเพื่อที่จะแบบ จะออกจากตรงเนี้ย คราวนี้เรามาดูเรื่องของความรักใครก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีการเดินทางไปหาคนที่รัก หรือคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้หรือคนที่คุณรักอะนะคะแต่ว่ายังไปไม่ได้เพราะมีปัญหาเรื่องเงิน ความรักเหรอตามองเห็นว่า อาจจะเป็นไปได้ว่ามีการวางแผนว่าจะไปเที่ยวด้วยกันสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีคู่อาจจะเป็นไปได้ว่าเดือนกันยายนคุณอาจจะมีการวางแผนจะไปหาคนที่คุณรักก็ได้ค่ะอาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดได้หมดเลย ความรักตามองเห็นว่า มันอาจจะต้องใช้ บางคนมีปัญหาเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องของการเงิน ใช้เงินไปกับคนรักหรือการหาเงินไม่ทันเพื่อซื้ออะไรบางอย่าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็เป็นเดอะซันจ้า ยังไงก็ทันเวลาเสมอ แล้วบางคนอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะเจอกับความเจ็บปวดอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น คำพูดที่ไม่ดีหรือเรื่องที่มันความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือมันไม่ชัดเจนสักที แล้วมันกลายเป็นความเจ็บปวดที่ฝังลึกลงไป แต่คุณจะเยียวยามันขึ้นมาใหม่ได้ คราวนี้ ความรักอะ ถ้าคุณทุ่มเทให้กับใครอยู่ แล้วมันเหนื่อย อาจจะลองนิ่งๆดูค่ะ ไม่ทุ่มเทแล้ว นิ่งๆดู แล้วก็ จงมั่นใจเถอะว่าคุณมีคู่ คุณมีคนที่คู่กับคุณ หรือคุณคือคนดี อย่าเวลามีปัญหาเรื่องความรัก อย่าโทษตัวเองก่อน โทษเขาก็ไม่ต้องโทษอะค่ะ มันแค่เกิดขึ้นอะ ความรักเป็นยังไง อาจจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กัน หรือจะมีความเจ็บปวดบางอย่างเกิดขึ้นในใจของคุณ บางอย่าง แต่ว่าสุดท้ายก็จะผ่านไปได้ ถ้าอยากพูดอะไร ก็พูด อย่าไปคิดว่าพูดแบบนี้เขาจะรู้สึกไม่ดีไหมอะค่ะ พูดไปเลย คราวนี้เรามาดูเรื่องของการเงิน คนราศีตุลค่ะ การเงินอาจจะใช้เงินไปกับ การท่องเที่ยว การเดินทาง หรืองาน หรือไปทำบุญ นะคะ ถามว่ามีเงินไหม มี เพราะว่าเงินจะมีไม่มีอยู่ที่อารมณ์ของคุณ 1 ถ้าคุณทำงานประจำอย่างเดียว คุณก็จะมีเงินจากงานประจำอย่างเดียว ถ้าคุณทำงานอย่างอื่นเพิ่ม คุณก็จะมีเงินอย่างอื่นเพิ่มด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นตามองเห็นว่าเรื่องเงินน่ะ คุณก็มีอยู่แล้ว มีให้ใช้ แล้วคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับการให้ความรู้คนอื่นก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจัดการเรื่องของหลายๆอย่างในชีวิตได้ดี แล้วก็ทำแบบนี้ต่อไป แต่มันจะมีการใช้เงินบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัว แล้วคุณต้องใช้เงินไปกับมัน การไปต่างประเทศโดยที่ไม่ทันตั้งตัว การใช้เงินไปกับบ้าน การเดินทาง ไปต่างประเทศเนี่ยแหละที่เห็น หรือใช้เงินไปกับคู่ของคุณเป็นไปได้ คราวนี้เรามาดูไพ่สรุปกันหน่อยค่ะ แล้วก็ไพ่แนะนำนะ สรุปคนราศีตุลในเดือนกันยายนค่ะ เหนื่อย แล้วก็ไพ่แนะนำค่ะ ไพ่สรุปคือเหนื่อยหน่อยนะคะ เดือนกันยายนนะ เหนื่อย แล้วบางคนอาจจะมีความคิดมากเกิดขึ้น หรือว่านอนไม่หลับ หรือคิดถึงใคร แต่ว่า โฟกัส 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 โฟกัสกับอะไรสิ่งนั้นเติบโต หมายความว่าถ้าคุณมีความเครียด แล้วคุณก็ หยิบความเครียดมาเครียดต่อ มันก็จะเครียดวนไป เพราะฉะนั้นพยายามปล่อยให้ได้มากที่สุด พยายามเป็นอิสระให้ได้มากที่สุด เพราะคุณคือ The Fool นะคะ บางคนอาจจะแบบได้ไปเดินทางไปเที่ยวหรือมีไอเดียบางอย่าง ปิ๊งแวบอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ได้สร้างสรรค์ผลงานอะไรบางอย่างสู่ โลกใบนี้ ในพื้นที่ของคุณเอง ในแบบที่มันสร้างสรรค์มันว้าวมากเลย คราวนี้ไพ่แนะนำก็คือว่าคุณคือคนที่โชคดี คุณคือคนที่จะเจอแต่สิ่งดีๆ เขาให้คุณเชื่อแบบนั้น ถ้านั่งสมาธินั่งสมาธิต่อไป ถ้าไม่เคยนั่งอาจจะกำหนดลมหายใจหรือว่าจดจ่ออยู่กับเรื่องอะไร ให้มีสติกับเรื่องนั้นเยอะๆ รู้ตัวทั่วพร้อมนะคะ แล้วก็ นิ่ง หรือว่าอาจจะปลีกตัวมาอยู่คนเดียว อาจจะมีคนมาปรึกษาคุณ หรือคุณเป็นคนให้คำปรึกษาคนอื่นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ เราอาจจะมีการเดินทางหรือว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศก็ได้ หรือการเดินทางนะคะ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร แต่ว่าก่อนจะเดินทางก็ต้องหาเงินก่อนนะคะ คราวนี้ไพ่พันตาอยากบอกคนราศีตุลว่าอะไรก่อนไป คนราศีตุลในเดือน กันยายนคุณจะหนึ่งคือเป็นคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากคนอื่นๆที่เป็นคนจริงๆ หรือคุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือใครบางคน นะคะ ก็ช่วยเฉพาะที่คุณช่วยได้ ต่อมาคือใครที่จะแต่งงานตายินดีด้วย หรือใครที่จะได้ไปอยู่กับคู่ ไปเจอคู่ก็ยินดีด้วยเช่นกันนะคะ หมายเลข 17 อันนี้หมายเลข 6 เหมือน The Lover เลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ บางคนจะมีการแต่งงาน บางคนจะมีข่าวดี บางคนจะได้เจอคู่ บางคนจะได้แบบมีคู่ก็ยินดีด้วยนะคะ หรือคำว่าแต่งงานเนี่ยอาจจะหมายความว่า คุณ พัฒนา จิตใจกายไปด้วยกันก็ได้แบบที่สอดคล้อง coherent ไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นไปได้ หมายเลข 40 คือคุณใส ไพ่บอกว่าใครที่เกลียดชังคุณ ใครที่คิดไม่ดีกับคุณ ใครที่ เล่นแร่เจ้าเล่ห์อะไรเงี้ย เขาอาจจะมีคนแบบนั้นอยู่นะ แต่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปให้คุณค่า เพราะคนดีๆ เพื่อนดีๆ ก็มีอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ มีคนที่รู้ใจคุณ มีคนที่สนิทแล้วก็พร้อมช่วยเหลือคุณอยู่เสมอ นี่คือเรื่องราวของคนราศีตุลในเดือนกันยายนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ